เรามาต่อไฟล์ที่สองกันเลยนะครับ เมื่อกี้หลุดไปกันเราก็เลยตัดสินใจทำคลิปมาเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ต่อเรื่องการสะสมอาหารนะครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกท่านอย่างนี้ว่าการสะสมอาหารเนี่ย พอเราสะสมอาหารได้จังหวะดีแล้วนะครับ เราก็เต็มเตรียมตัวราดเลย
ค่ะ
หว่านแปดยี่สิบสี่ตอนที่ใบค่อนข้างที่จะกางออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วค่อยสะสมอาหาร อย่าพยายามหว่านแปดยี่สิบสี่ในระยะเวลาที่ใกล้เกินที่จะราดสารเกินไป
ค่ะ
นะครับ ที่ส่วนเรานิยมหว่านไม่นุช
ส่วนเรา ไม่นิยมหว่าน
เพราะว่าเราจะอัดอาหารทางใบซะส่วนใหญ่ครับ
ใช่ค่ะ เราใช้ทางพ่นทางใบ
ใช่ครับ แล้ว
ได้กินแน่นอนอยู่ปึก
ครับได้กินแน่นอนเลยครับ แล้วถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วเป็นหน้าแล้งเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องหว่านสักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ถ้าทำหน้าฝนจะจัดค่อยหว่านอย่างมิถุนากรกฎาอย่างเงี้ยนะแนะนำให้หว่านนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต่อไปนะครับ แล้วก็สูตรสารครับที่เราตั้งใจจะมาแนะนำวันนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะพยายามทำช่องไลฟ์สดให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวผมแก้ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตก่อน
เดี๋ยวเราไป ค่ะ หาอุปกรณ์มาให้ครบ
นะครับ ใช่ครับแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามมาไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าไลฟ์แล้วไม่ได้ชมสดนะครับ ก็จะมีไฟล์วิดีโอนะครับ ที่จะอยู่ในนี้ตลอดนะครับ
ทิ้งไว้ ค่ะ
สูตรสารครับที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีตัวสารเร่งการออกดอกนะครับ
ค่ะ
ก็บอกบอกชื่อเลยไหม
บอกชื่อก็ได้นะ
ชื่อเป็นสารยี่ห้อลองก็เอ็นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไทโอยูเรียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยโกแม็กสิบห้าสิบสองสิบเจ็ดนะครับ เป็นสูตรสำคัญของเราที่เราใช้
ใช่ค่ะ สูตรตัวกลางสูงนะคะ
พี่น้องทุกท่านอาจจะกังวลว่าเฮ้ยฉีดไปแล้วจะเป็นยังไงฉีดไปแล้วจะออกไหม ผมใช้วิธีนี้ฉีดแล้วออกดี พี่น้องที่ใช้กับผมก็หลากหลายร้อยเยอะจริงๆ
เหมือนในคลิปอะค่ะ
เหมือนในคลิปได้ออกดีจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นที่พักปีก็ดี ต้นที่ทำต่อกันหลายๆปีก็ดี
ก็ดี
นะครับ ก็ออกดีหมดเลยนะครับใช่ครับ
ออกดีหมดเลย
และเราก็มีสูตรที่ดีที่จะเปิดตาดอก หลังจากเปิดตาดอกก็จะมีสูตรคุมใบอ่อนที่ดี เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าติดตามในคลิปผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะคอยอธิบายอยู่เรื่อยๆใช่ครับ
ค่ะ ขอเพียงทำตามขั้นตอนเท่านั้นเอง อย่าข้ามขั้นตอนนะคะหรือว่าอย่าคิดไปเอง
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ใต้คลิปนะครับว่า ถ้ามาทำแบบนี้เป็นคลิปสั้นๆ อธิบายแบบนี้ดีไหม
ค่ะ
นะครับพอหลังจากนั้นนะครับ เราเข้าเรื่องของเราเลยต่อดีกว่าเนาะสักอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
จ้ะได้ได้ ค่ะ
ผมก็จะใช้สูตรสารฉีดกันนะครับ ที่มาที่มาเนี่ยผสมด้วยอัตราส่วนอย่างละกิโลครึ่ง
อือฮึ
ที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้ถังพันลิตรนะครับ พี่น้องทุกท่าน ถังพันลิตรอย่างละกิโลครึ่ง
ถ้าใครใช้ถัง
นะครับ
สองร้อย ลิตรก็ลอง ลองไปหารเอาเนาะ
ครับหาร
ลองหารเอาเอง
หารห้าเอา
ลงอัตราส่วนเอานะคะ
นะครับ ใช่ครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือผมจะต้องเติมสารเอทิลีนที่ชื่ออิทิฟอนเข้าไปด้วย
ค่ะ
สารตัวนี้เป็นช่วยควบคุมการออกดอกได้ดี แล้วก็ให้ลำไยในแปลงของเราโอกาสออกใกล้เคียงกัน
ให้มันนิ่ง
ใช่ครับ นิ่งๆ แล้วก็ ให้มันอยู่ประมาณสิบห้าวันอยู่นิ่งๆ
ให้เราทำสารเสร็จพอดี
ครับใช่ครับสูตรสารที่เราใช้จะไม่มีแพคโคเป็นส่วนผสมนะครับพี่น้องทุกท่านไม่ต้องกังวลเลยว่าต้นจะก่อยไหมต้นจะเป็นใบแก้วไหมในอนาคตไม่มีครับเพราะเราไม่ได้ใช้แพคโคเป็นส่วนผสม
ไม่มีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉีดทางใบส่วนใหญ่แล้วมันมีอยู่สองลักษณะ
อืม
ลักษณะที่หนึ่งคือฉีดตอนใบเพสลาด
ค่ะ
ถ้าฉีดตอนใบเพสลาดดอกจะออกมาง่ายไหมนุช
ออกมาเร็วกว่า
เร็วกว่าใช่ไหมแล้วถ้าฉีดใบแก่ล่ะ
ใบ ใบแก่ก็จะต้องแทงยอดอ่อนก่อนแล้วก็รอให้ใบยอดอ่อนนั่นน่ะแก่แล้วดอกถึงจะแทงออกมา
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องทุกท่านลองวางแผนดีๆถ้าเป็นหน้าฝนก็แนะนำให้ใบเพสลาดเนาะแต่เราเลือกใบเพสลาดนะครับใบเพสลาดไม่ถึงกับแก่ดีเพราะว่า
ใช่ค่ะ อือฮึ
สูตรสารของเราเนี่ยมันมีหลากหลายตัวที่เขาผสมในนั้นแล้วมันลงตัวมันจะทำให้ใบแก่ไวและดอกมาเร็ว
ค่ะใช่
แต่ถ้าเกิดราดตอนใบแก่ท่านอาจจะทำสารไม่เสร็จแล้วดอกมันมาไอ้ยอดมันขยับไวเกินไป
ใช่ค่ะ บางคน
ถ้า แปลงใหญ่ๆก็ไม่แนะนำให้ราดใบแก่เนาะที่ฉีดหลายๆถังอย่างเราเนี่ยผม
อ๋อจะได้มีเวลาทำช่วงทำสารให้เสร็จนะคะ
ให้เสร็จ เผื่อเจอฝนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ใช้วิธีนี้สรุปนะครับอย่างละกิโลขึ้นทั้งสามตัวแล้วก็อีทิฟอนใส่หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีแต่แนะนำปรึกษากันเป็นแปลงๆก็ดี
เพราะว่าแต่ละ แต่ละสวนจะใส่ไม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 ่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกัน พื้นที่ดินต่างกันภูมิอากาศต่างกันลักษณะฝนที่ตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือบางทีในช่วงทำสารของท่านฝนอาจจะตกเยอะเราจะมีการปรับอีทิฟอนใส่สองครั้ง
อืม ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สาม
ใช่
หรือใช้ตอนสะสมอาหารแล้วก็เติมอีกครั้งครั้งที่สองเพราะฉะนั้นมันจะมีถ้ามีการปรึกษากันดีๆแบบนี้โทรมาถามผมอย่างเงี้ยแอดไลน์ผมไว้เนี่ยมันจะมีข้อมูลดีๆที่แลกเปลี่ยนกันได้
ใช่ เพราะว่าถ้าให้บอกกันแต่ละช่วง ไอ้ ไอ้ ไอ้รายละเอียดปลีกย่อยว่าทำไมไม่เหมือนกันเคสไหนเป็นเคสไหนเงี้ยก็อธิบายได้ไม่หมดนะคะใช้เวลาเยอะมาก
ครับ ใช่ ใช่ไม่เหมือนกัน
เพราะมันไม่เหมือนกัน
ครับ
มันมีหลายกรณีค่ะ
จริงๆครับก็เลยอยากจะบอกว่าปรึกษากันเป็นแต่ละเคสเคสไปดีกว่า
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็เปิดตาดอกนะครับสูตรสารเนี่ยมันไม่ยากเลยผมอยากจะบอกว่าสารเนี่ยมันเป็นแค่สารเร่งการออกดอกไหมนุช
ใช่
มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะ
กระตุ้น
ใช่เหมือนที่คลิปที่แล้วไปกระดุมเม็ดแรกก็คือสะสมอาหารกระดุมเม็ดสองก็คือสาร
การออกดอก อยู่ที่ขั้น
กระดุมเม็ดที่สามก็คือเปิดตาดอกกระดุมเม็ดที่สี่ก็คือว่าทำยังไงให้ใบอ่อนมันชนะดอก
อยู่ที่ขั้นตอน ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใบอ่อนชนะดอกพูดผิดดอกชนะใบอ่อน
<laughs> ก็ไม่มี ก็ไม่มีดอกสิอ๋อ
ไม่มีก็ไม่มีดอกเลยนะ ดอกชนะใบอ่อน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระดุมสี่เม็ดของท่านเนี่ยที่มันมีอยู่หลักการที่จะใส่เสื้อหนึ่งตัวเนี่ยมันทำให้สำเร็จได้เริ่มแต่เม็ดที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ต้องทำไปตามขั้นตอนนะคะ
ใช่ครับและเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามไลฟ์ให้ได้แล้วก็อยากจะเจอพี่น้องทุกท่านได้นะครับก็วันนี้ไปก่อนคลิปนี้ไปก่อนสั้นๆได้ใจความนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ผมจะพาไปเที่ยวไหนจะพาไปชมสวนใครติดตามไว้อย่าลืมกดนะครับกด
ค่ะ
Subscribe กดติดตามด้วยช่องเรานะครับและสดกดกระดิ่งไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
เวลามีคลิปต่อไปท่านจะได้ไม่พลาด
แล้ว
และ ฝากเพจหน่อยอ่ะ
ฝากเพจปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยนะคะ
สามารถติดตามได้ที่อีกหนึ่งช่องทางนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ำคืนนี้รบกวนพี่น้องดึกไปนิดนึงสี่ทุ่มครึ่งเพราะเป็น
แล้วก็เราฝากฝากฝากหน่อยพอดีค่ำอย่างค่ำๆนี้สักสองสามทุ่มไม่รู้วันไหนเราอาจจะมีการไลฟ์สดนะคะ
อะไรนะ ใช่ครับ
ฝากไปติดตามไลฟ์สดด้วย
ถ้ากดกระดิ่งเดี๋ยวจะมีสัญญาณบอก
เดี๋ยวจะรีบ เดี๋ยวจะรีบค่ะ
ใช่ครับรีบรีบมาแต่จะไลฟ์เดี๋ยวอนาคตจะพยายามไลฟ์ให้ได้ทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น
รีบ แล้วก็จะเป็น
Facebook ด้วยแล้วก็แล้วก็
ค่ะ
YouTube ด้วยพร้อมกันไปเลย
ค่ะเป็นเวลาที่แน่นอนเนาะแจ้งวันเวลาที่แน่นอน
ใช่ครับเป็นเวลาที่แน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ